One, two, three, come on!
สวัสดีครับผม นี่ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวโซนอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเลาะหาเห็ดคือเก่าครับผม แต่ว่าบ่แม่นเห็ดในป่าครับผม เห็ดทุ่งนาครับผม เบิ่งครับผม เบิ่งวิวทางหลังครับผม ทุ่งนาครับผม มาหาเห็ดครับผม มื้อนี้หาเห็ดเผาะพี่น้อง ข่าวว่าเห็ดเผาะออกแล้วครับผม ก็สิพาพี่พาน้องมาล่าเห็ดเผาะครับผม มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิพบสิพ้อหรือบ่ครับผม สิโชคสิหมานหรือบ่พี่น้อง ไปลุ้นนำบ่าวโซนครับผม มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิหมานหรือบ่หมานครับผม หาเห็ดเผาะครับพี่น้อง มาลุ้นนำกันพี่น้อง สิพ้ออีกหรือบ่ครับผม อ้าว พี่น้อง เจออีกแล้วครับผม เบิ่งครับผม กำลังพ่นพี่น้อง เบิ่ง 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 เห็ดเผาะพี่น้อง เบิ่งครับผม บ่แม่นดอกเดียวเด้พี่น้อง สองดอกครับผม เบิ่ง อุ้ย เบิ่งครับผมนี่ เห็ดเผาะครับพี่น้อง ดอกแรกของปีครับผม เบิ่งครับผม ดอกงามบ่พี่น้อง เป็นดอกงามๆครับผม เห็ดเผาะหนังเด้พี่น้อง กำลังออกพี่น้อง ไปลุ้นอีกพี่น้องว่าสิพ้ออีกหรือบ่ครับผม กดไปเรื่อยๆ หาไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ครับผม ค่อยๆ ค่อยหาไปพี่น้อง มันก็สิพ้ออีกครับผมพี่น้อง อุ้ย พี่น้อง พ้ออีกแล้วครับผมนี่ พี่น้องเบิ่งครับผมนี่ เบิ่งครับผมพี่น้อง ใส่มืออย่างเดียวพี่น้อง ย่านพี่ย่านน้องบ่เห็นครับผม เบิ่งครับผม อุ้ย เบิ่งพี่น้อง ขาวๆงามๆเลยครับผม บวกพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับผมพี่น้อง อุ้ย พี่น้องเบิ่งครับผมนี่ พี่น้อง พ้ออีกแล้วครับผม เบิ่งครับผม อุ้ย งามแฮงพี่น้อง งามหลาย งามหลายพี่น้อง เห็ดเผาะครับ เห็ดเผาะพี่น้อง วัดไปเรื่อยๆอีกครับผม บ่ฮู้ว่าสิพ้ออีกหรือบ่พี่น้อง หาไปพี่น้อง ค่อยเคลียร์ไปเรื่อยๆครับผม เพราะว่าการหาเห็ดเผาะนี่มันหายากอีหลีพี่น้อง บ่แม่นหาง่ายๆเด้พี่น้อง คันซื้อแพงก็อย่าว่าเพิ่นเด้อพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ซ้ำสิเห็นสิพ้อแต่ละดอกแต่ละนี่ครับผม มันหายากอีหลีพี่น้อง ซ้ำสิเห็นดอกหนึ่งดอกหนึ่งครับผม เคลียร์ไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปลุ้นต่อพี่น้อง ว่าสิพ้ออีกหรือบ่ครับผม บ่ อันนี้พี่น้อง บ่แม่นครับผม ไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปครับผม ลองไปอีกครับผม ครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับผม เบิ่งครับผม อันดอกบัวนี่ครับผม ดอกมันแช่น้ำครับผม เบิ่งดอก ไปเรื่อยๆครับผม มาลุ้นนำกันครับผม หาเห็ดเผาะมื้อนี้ ขุดไปเรื่อยๆครับผม ค่อยขุดค่อยหาไปครับผม พ้ออีกหรือบ่ครับผม ไป เบิ่งพี่น้อง เจออีกแล้วครับผม เบิ่งครับผม อุ้ย ดอกงามบ่พี่น้อง เบิ่งครับผม โอ้ย ไปพี่น้อง หาต่อไปอีกครับผม มาลุ้นนำกันครับผม หาเห็ดเผาะมื้อนี้ หลังจากที่หลายๆ มื้อ เมื่อวานนี้บ่าวโช่นก็พาไปหาเห็ดครับผม มื้อนี้ก็พามาหาเห็ดเผาะครับผม มาไถนาพี่น้อง มาเป็นรถไถนาครับผม กวดอย่างเดียว ไป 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 ไปลุ้นอีกครับผม ครับผม มื้อนี้ก็หมู่บ้านหลังจากเฮาไปหาเห็ดป่ามาแล้วครับผม มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาหาเห็ดเผาะครับ เบิ่งครับผม หาเห็ดเผาะนำกันพี่น้อง หาเห็ดเผาะครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเห็นหรือบ่ดอกพี่น้อง มา มาครับผม ลุ้นนำบ่าวโช่นครับผม นี่ครับผม โอ้ พี่น้อง เบิ่งนี่พี่น้อง บ่าวโช่นว่าแม่นแน่นอนครับผม ตัวนี้ นี่ครับผม มันแตกๆ นี่ครับผม ลองเบิ่งพี่น้องว่าแม่นหรือบ่แม่นครับผม อุ้ย ดอกแรกของปีครับพี่น้อง นี่ครับผม เห็ดเผาะพี่น้อง เห็ดเผาะมัน อันนี้พี่น้อง บ่แม่นเห็ดเผาะพี่น้อง เห็ดดิน โอ้ย หน้าแหกเลยพี่น้อง บ่แม่น บ่แม่นพี่น้อง เห็ดขาวดินครับผม บ่แม่นเห็ดเผาะครับพี่น้อง ไป ไป ไปลุ้นต่อพี่น้อง ว่าสิพ้อหรือบ่ครับผม เนี่ยพี่น้อง บ่เห็นพี่น้อง เห็นแต่ดอกเลย มาลุ้นมาต่อไปครับผม หาเห็ดเผาะพี่น้อง อ้าวครับพี่น้อง พ้อแล้วครับผม ดอกแรกของปีตัวนี้คักแท้แน่นอนพี่น้อง เห็ดเผาะพี่น้อง นี่ครับผม ดอกแรกของปีพี่น้อง เห็ดเผาะออกเลยเด้อครับผมพี่น้อง นี่ครับผม ตัวนี้สิเป็นเห็ดเผาะหนังครับผม ดอกแรกของปีครับผม นะครับ นี่พี่น้อง เห็ดเผาะครับผม เห็ดเผาะดอกแรกของปีพี่น้อง โอ้ย กำลังออกครับพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง พ้ออีกแล้วครับผม นี่พี่น้อง โอ้ย ลุ้นกันครับผม เคลียร์พี่น้อง เคลียร์ เพราะว่าบ่เคลียร์บ่เห็นเด้อพี่น้อง เห็ดมันอยู่ใต้ดินครับผม เห็ดชนิดนี้ครับผม บ่คือเห็ดแนวอื่นพี่น้อง ต้องเคลียร์อย่างเดียวครับพี่น้อง ใส่รถไถพี่น้อง เคลียร์หาครับผมพี่น้อง กำลังได้ห้าดอกพี่น้อง เห็ดชนิดนี้หายากแน่พี่น้อง เห็ดเผาะครับผม มาหาเห็ดเผาะครับมื้อนี้ บ่ฮู้ว่าสิหมานหรือบ่หมานพี่น้อง กำลังพ้อห้าดอกครับผม ไป ไปลุ้นไปเรื่อยๆ ครับผม สิพ้อหรือบ่พ้อพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง นี่พี่น้อง พ้ออีกแล้วครับผม นี่นี่นี่ครับผม พี่น้องเห็นบ่ครับผม นี่ครับผม เอาเคลียร์ให้พี่น้องเขาเบิ่งเลยครับผม นี่ดอกพี่น้อง ดอกเห็ดเผาะครับผม เบิ่งพี่น้อง เห็ดเผาะหนังพี่น้อง ได้อีกแล้วครับผม อีกแล้วพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ครับผมพี่น้อง เห็ดเผาะออกแล้วครับผม หาพี่น้อง หา วัดพี่น้อง นี่ครับผม แล้วก็เคลียร์ไปเรื่อยๆ ครับผม มาลุ้นกัน ไปลุ้นต่อไปครับผมพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับผมพี่น้อง เบิ่งครับผม มันกำลังแตกพี่น้อง เบิ่ง นี่ชนิดนี้ครับผม เบิ่งพี่น้อง กำลังแตกครับผม เห็ดเผาะพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลยครับผม ดอกเดียวบ่เหลียวแลพี่น้อง เห็ดเผาะหนังครับผม เอาไปเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วครับพี่น้อง พี่น้อง พ้ออีกแล้วครับผมพี่น้อง มึง ดอกครับผม เห็ดเผาะพี่น้อง เคลียร์ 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 ขูด ขูด ขูดใส่รถไถอย่างเดียว หาเห็ดเผาะครับผมมื้อนี้ หลังจากที่เราไปหาเห็ดนั้นมาแล้วครับผม เอาถุงใส่ มื้อนี้เราก็สิมาหาเห็ดเผาะนำกันครับพี่น้อง อุ้ย พี่น้องเบิ่งดอกนี่ครับผม ดอกใหญ่ขนาดพี่น้อง อุ้ย นี่พี่น้องดอกหนึ่งครับผม เอา สิได้แกงอยู่ดอกพี่น้อง มื้อนี้คันหมานครับผม เอาพี่น้อง นี่พี่น้องดอกหนึ่งครับผม คักคักคักพี่น้องมื้อนี้ มือใส่มือเลยบ่าวโซน เบิ่งครับผม ดอกเห็ดครับผม หาเห็ดเผาะมื้อนี้พี่น้อง บ่ใส่กระบวงคือเขาเลยพี่น้อง ใส่คาดเลยครับผม ใส่คาดกวาดอย่างเดียวพี่น้อง หาพี่น้อง วิธีการหาครับผม ขูดพี่น้อง ขูดครับผม เป็นรถไถขูดอย่างเดียวครับผม พี่น้อง หาไปเรื่อยๆ ครับผม ถ้าหมานจะเห็นพี่น้อง แต่ว่าหาเห็ดชนิดนี้สิใส่แอวแหน่เล็กน้อยพี่น้อง ใส่แอวแล้วก็ใส่สายตาพี่น้อง เพราะว่ามันต้องตาดีอีหลีจั่งสิเห็นพี่น้อง มันอยู่ใต้ดินครับผม มันสิพ่นครับผม พ่นขึ้นมาเฮาก็สิเห็นมันครับผม หาไปเรื่อยๆครับ ก็บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ พี่น้อง ก็ขูดไปเรื่อยๆครับผม มาครับผม มาลุ้นนำบ่าวโช่น มาล่าเห็ด เห็ดเผาะครับผม วานนี้เฮาไปล่าเห็ดอันละโงกเห็ดเผิ้งมาครับผม ได้ข่าวว่าเห็ดเผาะออกแล้วพี่น้อง ก็เลยขี่รถมาพี่น้อง มาล่าเห็ดเผาะครับบัดนี้ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าสิหมานหรือบ่หมานดอกครับผม ก็เห็นอยู่แต่ก็บ่หลายครับผม ก็ฮอดฤดูมันแล้ว แต่ว่ามันก็สิบ่ทันออกแฮงครับผม ออกหลาย ก็ลุ้นไปเรื่อยๆครับผม หาไปเรื่อยๆพี่น้อง อ้าว ลุ้นไปเรื่อยๆพี่น้อง เอาพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับผม เบิ่งนี่พี่น้อง มันพ่นพี่น้อง ก็สิเห็นพี่น้อง ขนาดก็บ่เห็นมันดอกครับผม เบิ่งนี่พี่น้อง ดอกบักเอฟเลยครับผม เห็ดเผาะพี่น้อง นี่เบิ่งครับผม ดอกเห็ดเผาะแรกของปีพี่น้อง ดอกคักดอกแน่พี่น้อง ดอกงามหลายครับพี่น้อง เอานี่พี่น้อง พ้ออีกแล้วครับผม โอ้ย ตัวนี้มัน นี่พี่น้อง มันกำลังน้อยๆพี่น้อง ดอกน้อยๆครับผม
นี่เสีย
เคลียร์ เคลียร์พี่น้อง ขูด ขูดครับผม หาอีกพี่น้อง หาหมู่มัน โอ้โห ว่าจะสิพ้อหรือบ่พ้อดอก ไปลุ้นต่อครับผม สิพ้ออีกหรือบ่ครับผม มาลุ้นต่อไปครับพี่น้อง ว่าสิพ้ออีกหรือบ่ครับผม หาเห็ดเผาะนำครับผม เอาพี่น้อง เจออีกแล้วครับผม นี่ครับผม นี่พี่น้อง กำลังพ่นเลยครับผม กำลังแตกพี่น้อง นี่ครับผม ดอกแรกของปีพี่น้อง เห็ดเผาะครับผม เห็ดเผาะหนังเด้อ ตัวนี้บ่แม่นเห็ดเผาะฝ้ายครับผม หาต่อไปอีกครับผม ดอกเดียวบ่เหลียวแลคือเก่าพี่น้อง มันบ่ทันออกหลายครับผม มันกำลังอันนี้ มันกำลังมายามครับผม หาลุ้นอีกครับผมพี่น้อง พ้ออีกหรือบ่ครับผม คันโชคหมานมีก็สิพ้อพี่น้อง ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเห็นครับผม ไปเรื่อยๆพี่น้อง ต่อครับผม เอาพี่น้อง พ้อเลยครับผม พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้วพี่น้อง เบิ่งดีครับผม นี่ครับ เห็ดเผาะพี่น้อง เห็ดเผาะกับเห็ดเผาะหนังพี่น้อง เบิ่งครับผม เบิ่งดอกครับพี่น้อง อุ้ย นี่ครับผม นี่ เก็บครับผม เห็ดเผาะพี่น้อง เห็ดเผาะ เราหาเห็ดเผาะครับผม ต่อไปครับผม หาอีกครับผม หาหมู่มันพี่น้อง แต่ก็บ่พ้อบ่เจอพี่น้อง เอา บ่ละดอกสองดอกพี่น้อง บ่ละดอกสองดอกก็ตื่มกันไปครับผม ไปต่อพี่น้อง ลุ้นต่อไปครับผม สิพ้ออีกหรือบ่ครับผม บ่ เห็ดชนิดนี้มันก็สิค่อนข้างหายากพี่น้อง คันมันบ่ออกอีหลีครับผม คันมันออกคักๆ นี่ โอ้ย ขูดเอา ขูดเอาพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ทันออกคักครับผม มันกำลังมายามพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิหายากแน่เล็กน้อยครับผม บ่เล็กน้อยแล้วก็อีหลีพุ้นล่ะพี่น้อง ไปลุ้นนำกันอีกครับผม ไปสิพ้อหรือบ่ครับผม ย่างหาพี่น้อง ใส่แอวแน่เล็กน้อยครับผม เห็ดชนิดนี้ครับผม ทั้งใส่แอว ทั้งใส่สายตาครับผม ตาดีก็ได้พี่น้อง ตาดีก็สิพ้อครับผม ไปลุ้นต่ออีกครับผม เอาครับพี่น้อง เคลียร์พี่น้อง เคลียร์ มา แตกนี่คืออยู่พี่น้อง มึงครับผม หักบ่แม่นพี่น้อง คือซื่อๆ ครับผม หักบ่แม่น เอาพี่น้อง เอามาเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ย แตกตัวนี้บ่าวโซนว่าแม่นแล้วพี่น้อง มันนี่ อ้าว อีหลีพี่น้อง ครับผม นี่พี่น้อง นี่สอนบ่าวโซนนี่ครับผม นี่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่งครับผม นี่ครับผม ดอกเดียวบ่เหลียวแลพี่น้อง หาแต่ดอกเดียวบ่เหลียวแลครับผม เอาพี่น้อง โอ้ย ดอกนี้พี่น้อง เบิ่งครับผมพี่น้อง พอแล้ว พอแล้วพี่น้อง เบิ่งดอกนี้ครับผม อุ้ย ดอกงามพี่น้อง ดอกใหญ่พี่น้อง เอา ลุ้นต่อไปอีกพี่น้อง เอาพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับผม นี่พี่น้องเบิ่งครับผม อุ้ย เห็ดแล้ว เห็ดเผาะ เห็ดเผาะพี่น้อง หาเห็ดเผาะครับผม เอาพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับผมพี่น้อง นี่ครับผม นี่พี่น้อง เอาพี่น้อง ดีตื่นขึ้นมาแล้วล่ะครับผม สิได้แกงหรือบ่พี่น้อง มื้อนี้มาลุ้นนำกันครับผม หาไปเรื่อยๆ ครับผม ขูด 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 พี่น้อง ขูด ขูดบ่พ้อครับผม ขูดครับผม ขูดอย่างเดียวครับผม หาเห็ดเผาะ ไถแล้วครับผม งานละงานนี่ครับผม ลุ้นต่อไปอีกครับผม ผมไปรออีกครับผม ผลงานครับพี่น้อง มันหลายผม เป็น 10 กว่าดอกครับผม อันนี้เห็ดเผาะครับพี่น้อง นี่ครับผม ดอกมันออกก่อนก็อันนี้นะครับผม เป็นดำๆ แหละครับผม มันแก่ครับผม ดอกมันออกก่อนครับผม ดอกขาวๆ นี่ก็คือสิอ่อนครับผม นี่ครับผม ก็คือสิแซ่บครับผม แกงแซ่บครับ เห็ดเผาะครับ ครับ วันนี้บ่าวโช่นก็ขอฝากช่องเฮียโช่น Channel เนาะครับผม ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวโช่นในคลิปต่อไปครับผม วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ